ฮะ ตาเกียวยตา
จะกินเกี๊ยวซ่า ตั้งเลย
리마
นะฮะงั้นงั้นฝากบอกพวกเขาหน่อยนะครับว่ารายการ ศูนย์ เจ็ด โชว์ขอบพระคุณมากและรู้สึกประทับใจมากที่ให้เกียรติมาโชว์กับเราในวันนี้
네, 오늘 와주셔서 정말 감사하고요. 앞으로도 기회가 된다면 또 찾아주세요. 네, 감사합니다.
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่ ที่อยากให้รู้ทำไมพูดไปเธอคงไม่อยากฟัง เมื่อเธอเองไม่คนของเธอใจไม่ที่หวัง แต่ว่าฉันมีเพียงหัวใจงมงายกับความหลัง ที่ยังรักเธอคิดถึงเธอด้วยความเจ็บ ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้วยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเมื่อต้องถอยทางไปและคุณตัดใจ แต่ใจก็สั่งให้รักไปอ้าวเสียใจเหลือเหลือถ้าเธอยังคงเพื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอาแม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ สวัสดีครับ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 
ดรฟู
นะครับเชิญตรงกลางเลยครับแหม ไม่เห็นมีฟูสักคนเลยครับ
นี่ไงฮะ
หนึ่งสองสามสามแล้วหัน
นี่คือเมื่อกี้ที่จบไปเป็นเพลงอะไรครับ
เอ่อเพลงแรกคือเพลงเธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าครับเพลงที่สองใจเหลือๆครับ
อะไร อะไรละนี่เดี๋ยวนี้ต้องกินไอ้แปะก๊วยหน่อยนะสมอง
คุณโบ๊ทครับ
ครับผม
ดรฟูเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตครับ
เอ่อคอนเสิร์ต มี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 ตอนนี้มีทุกวันเลยครับผม คือว่าคือว่าเสร็จใช่คือว่าเสร็จจาก 07 Show ปุ๊บเดี๋ยวเรา ขึ้นรถตู้ครับผมขึ้นขึ้นเครื่อง ไม่ใช่เครื่องบิน เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับผม
เดี๋ยวจะไปไหนต่อ
ไปเชียงรายครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้ยินเมื่อกี้ปุ๊บจบคอนเสิร์ตจาก 07 Show แล้วจะไปไหนครับขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องครับ
เครื่องบินเหรอครับ
เครื่องยนต์ครับ
นี่ฮะ
ขยี้ขยี้ ไป
เกาหลีไม่มีเล่นอย่างนี้เกาหลีไม่มีเล่นอย่างนี้ เราต้องหน้าด้านเท่านั้นถึงจะเล่นได้
แฟนๆเชียงรายคอยติดตามชมกันแล้วกัน
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับดรฟูมากๆเลย
อัลบั้มชื่อว่าอะไรครับ
ใจเหลือๆครับชุดที่สองแล้วครับผมฝากฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าช่วงหน้าเล่นเกมกับ Girls Generation นะครับรับรองสนุกแน่พลาดไม่ได้ใน 07 Show ครับ
สนับสนุนโดย Rejoice
พบกันในช่วงทายผลโหวตกับรีจอยเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ
ตอนนี้ผู้โชคดีจากทางบ้านที่จะมาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ก็อยู่กับเราที่นี่แล้วครับคุณเบญจพรสะอ้อนกลางครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นผู้โชคดีอย่างนี้ก็รับไปก่อนเลยนะครับ ห้าพัน บาทครับ
จะคิดว่าวันนี้ทีมไหนน่าจะชนะคะทีมที่สองทีมที่
สองนะครับขอให้โชคดีนะครับและตอนนี้เรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับถ้าเกิดทีมที่สองเป็นผู้ชนะจะได้รับรางวัลเพิ่มอีกเท่าจากรีจอยทางด้านนี้ครับเลือกรีจอยแบบไหนดีครับ
รีจอยฟุตตี้
รีจอยฟุตตี้นะครับ ออกมาเป็น สองเท่า
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่ต้องการร่วมสนุกแบบนี้ง่ายเดียวเองค่ะเพียงกดโทรศัพท์เข้ามาที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม หก เก้า สี่ เป็นคนแรกเมื่อพวกเราได้ผู้โชคดีแล้วจะปิดการรับสายทันทีค่ะ
รีจอยเพื่อผมนุ่มลื่นจับใจ
คุณผู้ชมครับปกติแล้วในช่วงนี้ของรายการนะครับจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ดนตรีที่ชนกันกระจาย
หรือชักเกยอ
หรือชักเกยอที่ล้มกิ้งล้มหงายแต่ว่าเพื่อสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศก็จะเป็นเกมที่ไม่มีการรุนแรง
ใช่
จะเป็นเกมที่เป็นการทายใจเหมือนเป้ายิงฉุบแต่ใช้นิ้วเป็นการชี้ถ้านิ้วชี้ชี้ที่หน้าอีกฝ่าย คนคนชี้จะชี้ไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้คนหันจะต้องหันไปอีกด้านหนึ่ง
ตรงกันข้ามเสมอ
ตรงกันข้าม
ถ้าหันไปด้านเดียวกับที่ฝั่งที่ชี้
ถ้าหันไปด้านเดียวกับฝั่งที่ชี้ถือว่าเสียคะแนนนะครับทีมที่หนึ่งประกอบด้วยสามท่าน แข่งทั้งสามคนเลย
นะฮะ
โอเคนะ
ครับและการแข่งขันในรอบนี้นะครับสนับสนุนโดยแลคตาซอยนะครับเอ็กซ์ตร้าสามร้อยนะครับวันนี้
เอาล่ะเดี๋ยวก่อนจะเลือกเรามีแผ่นป้ายให้เราได้ดูกันหน่อยครับ
ป้ายแรกนะครับ ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเค็มเมดิแคร์คลินิก ซุปเปอร์ซีเมนต์จากเสือ โดฟช็อกโกแลต ไทลินอนห้าร้อย ธนาคารธนชาติ เครื่องปรับอากาศพานาโซนิก
เลือกมาครับ
ครับเอาละครับเพื่อเป็นการรวดเร็ว
ด้านล่างด้วย
ข้าว
มีด้านล่างด้วยโทษทีฮะ
รวดเลยเหรอรวดเลยเหรอ
ข้าวตราฉัตร เครื่องนอนซาติน ยาหม่องตราถ้วยทอง แว่นบิวตี้ฟูลน้ำหวานมีวิตามินไอมิกไอมิกขอโทษนะครับสมูทอีเบบี้เฟสโฟมแมกเนต
เอาละครับ วันนี้ G Generation จะแข่งทั้ง แปด คนเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวล่ามอธิบายเขานะครับ ฝั่งนี้ สาม คนจะแข่งก่อนนะครับ เอ่อเราให้เกียรติคุณแก้วคุณหนุ่มแล้วก็คุณโอ สามารถเลือกพวกเราทั้ง แปด คนได้เลย
อยากอยากดวลกับใคร
ไม่ได้กับเขาเหรอ
ไม่ไม่ได้เล่นกับพวกเรา
เป็นพวกเดียวกันไง
กลับเถอะไปดีกว่า
นี่นี่อย่าใจน้อยช่วยช่วยแข่งหน่อยนะ
วรุษวรุษที่นี่ไม่ใช่ทีวีทันเดอร์นะวรุษ
อ๋อขอโทษขอโทษ
ใครก่อนครับ
พี่โออยาก
ใครก่อน
พี่หนุ่มพี่หนุ่มอ่ะเล่นพี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
เลือกพี่หนุ่มมาเลยครับ
เชิญค่ะ
ผัดกันก่อนนะครับ คุณหนุ่มถือครับ
ใครก่อนครับ
คนคนทำเสียคะแนนคุณมีสิทธิ์ตีเขาได้นะครับ แต่ตีอย่าตี
โอ้ยโอ้โห
ตลกขึ้นมา
หนึ่งสองสามอ่ะ
หนึ่งคะแนนครับ
หนึ่ง
หนึ่งคะแนน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ตาตาครับคุณโอนำอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
แพ้แพ้ฝั่งนี้นำอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ
อ้าวพอแล้วเล่น
คนที่สองครับนำอยู่หนึ่งคะแนนแล้วครับ
แพ้
พี่หนุ่มเลือกใคร
เลือกบวยครับ รอบนี้นะ
ใครเล่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหนุ่มชนะนะครับทีมนี้ชนะเลยนะครับเพราะว่าสองในสาม
อ่าใครก่อน
อ้าว
คุณก่อนคุณก่อนคุณก่อนละ
ไม่ไม่ไม่คุณก่อนเลยไม่นับเลย
ไม่นับ
นับไม่นับด้วยให้เขานับก่อน
สอง
ชนะแล้ว
ให้เขานับก่อน
หนึ่งสอง
ห้า
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เสมอครับนำอยู่หนึ่งคะแนนครับคู่นี้เสมอคุณแก้วครับ
พี่แก้วคุณหนูค่ะ
กรรมการ
ไม่เอาเล่น
อย่าไปยอมสัญญาอย่าไปยอมแพ้หน้าม้านะ
ไม่รู้จักตัวพ่อแล้วนะ
อ้าวนับ
ด้วย
นับดิ
นับ
แก้นับแก้นับหนึ่งสองสาม
ครับ อาจารย์
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ยังมีสิทธิ์อยู่เหรอ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ยังยังยัง
สองในสามอ่ะ
สองในสามอ่ะ
ต่อให้เสมอก็ชนะ
ใช่ใช่
สามอ่ะ
ต้องไปดูได้ก่อน
หนึ่งสองสามอ้าวเฮ้ยอ่อนว่ะ
เกม
รู้สึกอ่อนน่ะตอนนี้ทีมพิธีกรแพ้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่หนึ่งรับของรางวัลมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท เอาละหนักหนาไหมเนี่ยสามคนยังแพ้เลย
อายเข้าไหมอายเข้าไหม
ง่ายแบบนี้
เอางี้ผมผมรู้ละทีมผมเนี่ยอ่อนเพราะฉะนั้นผมจะไปอยู่ท้ายเลยให้ให้น้องๆจัดการ
เชิญนะเชิญพี่ไปข้างหลังเลยฮะ ไปเลยครับพี่
ทีมคุณถอยไปครับทีมทีม G Generation ขึ้นมาครับ
ไป
โอเคซ้อมหน่อยนะหนึ่งสองสามแล้วก็ left or right โอเค
Yes.
โอเคคนแรกค่ะคนแรก
Number one Who is number one
อะไรฮะมีอะไรครับคุณวิรภาพ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการดีกว่า
คนที่หนึ่งของเราคือใครคะคนที่หนึ่งของเราคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งของเรา
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มค่ะคู่แรกมาแล้วเราจะเล่นทั้งหมดแปดคู่นะคะ